จากใจของคนที่เลือกเดินบนเส้นทางที่โลกไม่เข้าใจ สวัสดีครับ วันนี้เถ้าแก่จะพูดแทนใจเทรดเดอร์ทุกคนในประเทศไทย คำที่เราอยากพูดมานาน แต่ไม่มีใครฟัง ทำไมยังเทรดอยู่อีก เลิกได้แล้ว นี่คือประโยคที่เทรดเดอร์ทุกคนเคยได้ยิน จากคนที่เรารัก จากคนที่เราเคารพ จากคนที่เราหวังว่าจะเข้าใจ เรายืนอยู่คนเดียวในห้องที่มืด ตอนตี 3คนอื่นหลับ เราตื่นดูตลาด ตอนเที่ยงคืน คนอื่นดูหนัง เราดูกราฟ ตอนวันหยุด คนอื่นพักผ่อน เราหาความรู้ แล้วคนเหล่านั้นถามเราว่าทำไปทำไม เราอธิบายไม่ถูกหรอกครับ ว่าความรู้สึกตอนที่วิเคราะห์ถูก มันเหมือนแก้ปริศนาที่ยากที่สุดในโลกได้สำเร็จ เราบอกไม่ถูกหรอกครับ ว่าการเห็นพอร์ตโตขึ้นหลังจากขาดทุนมาเป็นปี มันเหมือนปีนเขาจนถึงยอด เราอธิบายไม่ได้หรอกครับ ว่าทำไมเราถึงยอมเจ็บปวดขนาดนี้ แต่เรารู้เทรดเดอร์ทุกคนรู้ พ่อแม่ของเราผิดหวัง ส่งเรียนสูงๆทำไมมาเล่นแบบนี้ พวกเขาไม่รู้ว่าเราใช้ความรู้ทุกอย่างที่เรียนมา ตั้งแต่คณิตศาสตร์ สถิติ จิตวิทยา เศรษฐศาสตร์ ทุกอย่างถูกใช้ในการเทรด ทำงานดีๆไม่ทำ พวกเขาไม่รู้ว่านี่คืองานที่หนักที่สุดในชีวิตเรา งานที่ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันลา ไม่มีโบนัส ไม่มีใครการันตีว่าจะได้เงินเดือน มัวแต่เล่นพนัน พวกเขาไม่รู้ว่าเราใช้เวลากับการวิเคราะห์มากกว่าที่พนักงานออฟฟิศใช้เวลาทำงาน แต่เราไม่โกรธพวกเขา เราแค่เสียใจที่พวกเขาไม่เห็นความพยายามของเรา พ่อแม่ของเราผิดหวัง ส่งเรียนสูงๆทำไมมาเล่นแบบนี้ พวกเขาไม่รู้ว่าเราใช้ความรู้ทุกอย่างที่เรียนมา ตั้งแต่คณิตศาสตร์ สถิติ จิตวิทยา เศรษฐศาสตร์ ทุกอย่างถูกใช้ในการเทรด ทำงานดีๆไม่ทำ พวกเขาไม่รู้ว่านี่คืองานที่หนักที่สุดในชีวิตเรา งานที่ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันลา ไม่มีโบนัส ไม่มีใครการันตีว่าจะได้เงินเดือน มัวแต่เล่นพนัน พวกเขาไม่รู้ว่าเราใช้เวลากับการวิเคราะห์ มากกว่าที่พนักงานออฟฟิศใช้เวลาทำงาน แต่เราไม่โกรธพวกเขา เราแค่เสียใจที่พวกเขาไม่เห็นความพยายามของเรา คนรักของเราเหงา คุยกับฉันบ้างสิ แต่เราต้องดูกราฟ ไปเที่ยวกันไหม แต่คืนนี้มีข่าว NFP ฉันสำคัญหรือการเทรดสำคัญ คำถามที่เราตอบไม่ได้ เราอยากมีเวลาให้ อยากใช้ชีวิตปกติ แต่ตลาดไม่รอใคร โอกาสไม่มาบ่อย และเรายังไม่ประสบความสำเร็จพอที่จะหยุดได้ บางครั้งเราแอบร้องไห้ เพราะรู้ว่าเรากำลังเสียอะไรไป แต่ถ้าไม่ทำต่อ เราจะเสียทุกอย่างที่ลงมา เพื่อนของเราหายไป ไปเจอกันไหม ไม่ว่างต้องเทรด มาปาร์ตี้ ขอโทษต้องดูตลาด ช่วยงานหน่อย ขอโทษ ช่วงนี้ยุ่ง ทีละคนทีละคน พวกเขาหายไปจากชีวิตเรา เหลือแต่เราและหน้าจอ เหลือแต่เราและกราฟ เหลือแต่เราและความฝันที่ไม่มีใครเห็น บางครั้งเปิด Facebook เห็นเพื่อนไปเที่ยวกัน เราได้แต่กดไลค์แล้วกลับมาดูกราฟต่อ เงินของเราหายไป จากหลักแสนเหลือหลักหมื่น จากหลักหมื่นเหลือหลักพัน จากหลักพันเหลือหลักร้อย เราเคยขายรถที่รัก เราเคยจำนำของที่มีค่า เราเคยกู้เงินมาเทรด แล้วคนข้างนอกมาบอกเราว่าโง่ พวกเขาไม่รู้หรอกครับ ว่าการเสียเงินมันไม่เจ็บเท่ากับการเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง การเสียศักดิ์ศรี การเสียความหวัง แต่เรายังเทรดต่อ เพราะเราเชื่อว่าการศึกษาที่แพงที่สุดคือการศึกษาที่ได้ผล สุขภาพของเราแย่ลง ตาแห้งจากการจ้องจอ หลังปวดจากการนั่งนาน นอนไม่หลับเพราะคิดถึงพอร์ต กินข้าวไม่เป็นเวลา แต่ที่แย่กว่านั้นคือสุขภาพจิต ความเครียดจากการขาดทุน ความกดดันจากคนรอบข้าง ความกลัวจะไม่สำเร็จ ความเหงาจากการอยู่คนเดียว บางคืนเรานอนไม่หลับ ถามตัวเองว่าทำไปทำไม แต่พอตื่นเช้ามาเราก็เปิดกราฟต่อ แต่รู้ไหมทำไมเรายังทำต่อ เพราะเราเห็นอนาคตที่คนอื่นไม่เห็น วันที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน วันที่เราดูแลพ่อแม่ได้ วันที่เราให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆ ได้ วันที่เราทำในสิ่งที่รักได้โดยไม่ต้องคิดถึงรายได้ เราเห็นอิสรภาพที่คนทำงานประจำไม่มี เราเห็นโอกาสที่คนเงินเดือนไม่เจอ เราเห็นความเป็นไปได้ที่คนทั่วไปไม่กล้าฝัน นี่ไม่ใช่แค่การเทรด นี่คือการต่อสู้เพื่อชีวิตที่ดีกว่า เราไม่ได้บ้า เราแค่กล้า กล้าที่จะเสี่ยงเมื่อคนอื่นเลือกความปลอดภัย กล้าที่จะฝันเมื่อคนอื่นยอมจำนน กล้าที่จะล้มเมื่อคนอื่นกลัวความล้มเหลว กล้าที่จะลุกขึ้นใหม่ เมื่อคนอื่นยอมแพ้ เราไม่ได้โง่ เราแค่เห็นต่าง เราเห็นว่าการทำงาน 30 ปีเพื่อรอเกษียณมันไม่ใช่ทางเดียว เราเห็นว่าการขายเวลา 8 ชั่วโมงต่อวัน มันไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องการ เราเห็นว่าการพึ่งพาเงินเดือนเดียว มันไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด บางครั้งเราอยากเลิก ตอนที่พอร์ตระเบิดครั้งที่3ตอนที่แฟนบอกเลิก ตอนที่พ่อแม่ร้องไห้ ตอนที่เพื่อนหันหลังให้ เราเกือบจะยอมแพ้แล้ว แต่แล้วเราก็นึกถึงเหตุผลที่เริ่มต้น นึกถึงความฝันที่วาดไว้ นึกถึงคนที่เรารักที่เราอยากดูแล และเราก็เทรดต่อ วันนี้ถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์ที่กำลังอ่าน เถ้าแก่อยากบอกว่า เราเข้าใจกัน เข้าใจความเจ็บปวดที่คุณเจอ เข้าใจน้ำตาที่คุณเช็ด เข้าใจความเหงาที่คุณแบก เข้าใจความฝันที่คุณมี คุณไม่ได้เดินคนเดียว เราเดินด้วยกัน บนเส้นทางที่โลกไม่เข้าใจ แต่เราเข้าใจกัน และถ้าคุณเป็นคนที่มีเทรดเดอร์ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นลูก คนรัก เพื่อน เถ้าแก่ขอร้อง อย่าเพิ่งตัดสินเรา เราไม่ได้เล่นการพนัน เราลงทุนในความฝัน เราไม่ได้ขี้เกียจ เราทำงานหนักในแบบของเรา เราไม่ได้บ้า เราแค่เลือกทางที่ยาก การที่เราไม่มีเวลาให้ ไม่ได้แปลว่าเราไม่รัก การที่เราดูเครียด ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีความสุข การที่เรายังไม่สำเร็จ ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่สำเร็จ ขอแค่เวลา ขอแค่ความเข้าใจ ขอแค่กำลังใจ หรือถ้าให้ไม่ได้ ก็ขอแค่อย่าทำลายกำลังใจที่เหลืออยู่น้อยนิด ความจริงที่เจ็บปวดที่สุดคือ เราอาจจะไม่สำเร็จ 95% ของเทรดเดอร์ล้มเหลว นี่คือสถิติ แต่รู้ไหม 100% ของคนที่ไม่ทดลอง ไม่มีโอกาสสำเร็จเลย เราเลือกที่จะเป็น 95% ที่ล้มเหลวแต่ได้ลอง ดีกว่าเป็น 100% ที่ไม่กล้าแม้แต่จะฝัน และถ้าวันหนึ่งเราต้องเลิก อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่า เราได้ลอง ได้สู้ ได้พยายามจนสุดความสามารถแล้ว ไม่ต้องมานั่นเสียใจตอนแก่ว่า ถ้าตอนนั้นลอง จากใจเทรดเดอร์ทุกคน เราแค่อยากให้คุณรู้ว่า ทุกครั้งที่เราดูหน้าจอ เราคิดถึงอนาคตที่ดีกว่า ทุกครั้งที่เราขาดทุน เราได้บทเรียนมีค่า ทุกครั้งที่เราเทรด เรากำลังสร้างความเป็นไปได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน นี่คือเรื่องของการพิสูจน์ตัวเอง นี่คือเรื่องของความกล้าที่จะฝัน นี่คือเรื่องของการไม่ยอมแพ้ แม้ทางจะมืด แม้จะเหนื่อย แม้จะเจ็บปวด เราจะเดินต่อไป เพราะนี่คือเส้นทางที่เราเลือก นี่คือความฝันของเรา นี่คือชีวิตของเรา และไม่ว่าใครจะว่าอะไร เราภูมิใจที่ได้เป็นเทรดเดอร์ ถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์และฟังจบแล้วน้ำตาซึม เถ้าแก่อยากบอกว่า ร้องไห้ออกมาเลยครับ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องเก็บไว้ น้ำตาไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่แปลว่าเราสู้มามากพอที่จะเหนื่อย พรุ่งนี้ตื่นมา เช็ดน้ำตาแล้วเปิดกราฟต่อ เพราะนั่นคือสิ่งที่เทรดเดอร์ทำ เราล้ม เราลุก เราสู้ต่อ